วันนี้นะครับเราก็จะมาเดินรอบสวนสัตว์เลยนะครับผมเป็นระยะทางกว่า
สามกิโล
สามกิโลบันไดมันเป็นขั้นนี้มันเป็นขั้นนี้เลยเออแล้วนี่คือมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนี่คืออย่างนี้เลยอุ้ยใครเห่าอ่ะ มีคนโกหกอีนางนี่เป็นใครมันเป็นใครสารภาพมานอนหลับด้วยกันใช่ไหมเมื่อวานอ่ะมาทำไมบ่ายก่อนงงมาก เนาะ ทันไหมล่ะอ้าวดู แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เชียงใหม่ซูนะครับผมนั่นคือสวนสัตว์เชียงใหม่นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเดินรอบสวนสัตว์เลยนะครับผมเป็นระยะทางกว่า
สามกิโล
สามกิโลย้ำนะครับว่าเดินเที่ยวชมสวนสัตว์นะครับผมทีแรกว่าจะขึ้นรถแล้วแต่ว่าคิดว่ามันจะแบบ basic basic อะเนาะ ตากล้องพร้อมไหม
พร้อม
ว้าเสียงเสียงนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเดินประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ แป๊บนึง เราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเดินไปครบสามกว่ากิโลหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปยอมแพ้หรือเปล่านะครับแล้วพร้อมกับเดินชมสัตว์ด้วยแต่อาจจะถ่ายไม่หมดนะฮะก็อาจจะที่เราผ่านนะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป นี่นะครับผมก็คือเจ้าลาแคระนะครับผมน้องเชื่องมากเลยอ่ะน้องจำหัวได้ด้วยขอขี่ได้ไหมล้อเล่น อย่ากัด
A few moments later.
แล้วเมื่อกี้นะครับที่ไปดูลามานะครับผมก็คือสภาพนะครับร้อนมากนะครับผมดูเหงื่อเลยครับผมเต็มไปหมดเลยก็เลยว่าจะหาน้ำกินก่อนนะครับผมดูสภาพเป็นไง
ร้อน เดียวเลย
<laughs> หาน้ำกินก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่กรงฮิปโปโปเตมัสนะครับผมน้องไปไหน น้องอยู่ไหน ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงออกขึ้นมาแล้วฮิปโปโปเตมัสรู้เปล่าภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
ฮิปโปโปเตมัสเนี่ย
ไม่ใช่ฮิปโปโปเตมัส <laughs> น้องไม่ยอมโผล่หัวออกมานอกจากว่าเราจะเอาอาหารให้นะฮะ
อยากจะขอ เป็นคนถัดไป
สุดท้ายไหมอ่ะ
ฉันขอ
อันนี้มาสวนสัตว์หรือมาคาราโอเกะอ่ะ กงยีราฟยีราฟเขาจะมากินอาหารเราไหมอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล say hi มองกันนั่นนะมากินเร็วเขาไม่มากิน
เที่ยวสวนสัตว์ยังไงให้เหงา
เออเที่ยวสวนสัตว์ยังไงให้เหงา กินไหม
โดนมือเหรอ
กินเปล่าเอาให้ไม่เอาอ่ะ ไม่สนเลยจบเลยชีวิต
One hour later.
และตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ ลิง อูตัง นะครับ แต่ที่สภาพเป็นอย่างนี้ก็คือเล่าประสบการณ์นี้ เมื่อกี้นะครับ เราเลือกตัดสินใจที่จะไม่นั่งรถนะครับผมแล้วก็เดินมาตั้งแต่อควาเรียมมาถึงอุรังอุตังนะครับ เป็นระยะทางประมาณ ครึ่งกิโลนะครับผม หลายๆคนนะครับ คิดว่ามันจะใกล้นะครับผมครึ่งกิโลแต่ว่า
ทางมันโคตรชันอะ
<laughs> ก็คือ เหมือนขึ้นเขาอะทุกคนแบบว่ามันชันอะตอนแรกคิดว่าแบบบันไดมันเป็นขั้นนี้อะมันเป็นขั้นนี้เลย เออตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคืออย่างนี้เลย แล้วตอนแรกอะขึ้นมาชั้นแรกคิดว่าเอ้ยจะหมดละ มีขั้นสองอีก ก็คือไม่รอดนะครับ อย่าหาเดินนะครับทุกคน
เที่ยวสวนสัตว์ยังไงให้หลับ
ฆ่าฉันฆ่าฉัน ตาย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ไปเถอะหมอ แพนด้าแดงนะครับผมรู้ไหมทำไมถึงรู้
ทำไมอ่ะ
นี่ดูจากรอยเท้าแพนด้าแดง
ตลก
นี่ครับผมนี่ก็คือแพนด้าแดงไหนอะ ไหนอะ เอ้า ไหนวะฮัลโหล Do you hear me แพนด้าแดงที่มันอยู่ในเรื่องนั้นน่ะอะไรวะ เรื่องนั้นน่ะ
ที่ดูนั้นนะ
เออวันนั้นน่ะ เออนะครับแล้วดูตัวจริงมันเป็นอย่างนี้หน้าตา
ไม่รู้อะ
ตัดภาพไปตัวนั้น น่ารัก
เอ๊ะ
ไหน
อยู่ในตู้หลับ
อ๋อ อะไรนี่คืออะไรอ๋อนี่คือห้องเอ นอนนอน
นอนนอนไม่หลับ
นอนนอนไม่หลับ เออน่ารักนะเออว่ะตัวจริงก็น่ารักว่ะทุกคนอุ้ยใครเห่าอ่ะ เอ้า นั่นนกใช่ไหม สภาพ
แมว
มันเห่ามันเป็นหมาดิ อะไรลูก เห่าอะไรอ่ะ แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ในน้ำอ่ะ
ชื่อว่า
นกเงือก เออ
บอก
ใครเอ่ย
มึงอะใครเอ่ย
อ๋อเหรอ ว้ายกินอะไร
กินมาได้
ว้ายหนังใส่ไม่ดี
ทำไม
นกเงือกหัวแรด บอกแล้วใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหมฮะไม่ทำตัวแบบนี้อยู่บ้านบ้างอยู่บ้านบ้างอย่าทำตัวแบบนี้ไม่เอาแม่ไม่ชอบ
มันคนเหงาไปเรื่อยสวนสัตว์
อ๋อ อันนี้นะครับ เป็นนกที่ชอบหลอก
ทำไมอ่ะ
นกแกง มันแกง อีคนโกหก อีอีคนไม่จริงใจ เพราะอะไร
นกเก่ง เล่นมุกตามชื่อป้ายสัตว์ต่อไปนี้
เออเล่นมุกตามชื่อป้ายสัตว์ ที่มันอยู่เป็นให้มันแบบไว้ทูมใช่ปะทูม
นั่นมันคาง
อ๋อ นี่อะไรของกูเนี่ย เนี่ยมีคลิปก็สนุกแบบนี้แหละเนาะ
สปัญญา
ทำไมมันอ้าปากค้างกันนะฮัลโหลสตาร์ไปปะเนี่ยของปลอมนะครับทุกคน
สาบไว้ต้องลองโดด
ของปลอมปลอมจริงอ่ะ
เนี่ยป้ายห้ามปีนแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามโดด
โอเคตอนนี้ครับเราจะไปดูจระเข้กันนะครับ
ใครบอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไม่ต้องลง
ไม่อ่ะก็น่าก็น่าเท่เนาะ
ไม่เอา
ไม่กลัว
ใช่ขี้เกียจเดินขึ้นอ่ะบันไดมันชัน
เออว่ะลืมไปเลยทุกคน ใครใครที่จะมานะครับก็มามาดูเองนะครับเพราะเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลมึงเป็นไงสบายดีไหมแม่ไม่อยู่บ้านเลยนะอยู่บ้านอยู่ช่องบ้างก็จะออกเที่ยวอ่ะนี่ไง
เพื่อนกะ
เนี่ย อีนางนี่เป็นใครมันเป็นใครสารภาพมานอนหลับด้วยกันใช่ไหมเมื่อวานเออไม่รักนวลสงวนตัวบ้างใช่ปะ ตอนนี้อยู่กันที่
เพนกวิน
เข้าเลย แล้วเข้าไปดูนะครับมาดูกันดีกว่า เวลาแบบเออเพนกวินเวลาดูมันยืนเนี่ย มันให้ feel แบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเราเป็น conductor แล้วเราแบบ เราไปแล้ว โอ้ มันก็สงสัยแล้วว่าทำอะไรอะไรเนี่ยอันนี้คือบัตรห้าพันอันนั้นบัตรสามพัน
อ่าฮะ
แค่ชั่วโมง
โอ้โหแล้วดูทาง
ภาพโอ้โอ้นี่ทุกคนก็บอกไปแล้วนะครับว่าเหมาะแก่การเขาเรียกว่านะออกกำลังกายตอนเช้าอะไรเงี้ยเราถามว่าเรามากี่โมง
บ่ายเลย
เออมาทำไมบ่ายก่อนงงมาก ดู ชันไหมล่ะอ้าวดูทุกคน
A few moments later.
และแล้วก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอบอกเลยว่ายอมแพ้นะครับเพราะว่ามันมันอีทนะครับผมมันอีทก็ขอฝากที่นี่นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับผมอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับสามารถติดตามที่ในเพจได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกผมได้เดินรอบสวนสัตว์นะครับผมตอนนี้ก็คือจะกลับไปนอนแล้วนะครับผมเพราะว่าอีทขนาดอีทขนาดก็คือเหนื่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายกลับไปนอนแล้ว